นี่ครับพี่น้อง ผลงานของแม่บ้านนะครับ นี่ก็เป็นผักกาดขาวนะพี่น้อง ซึ่งก็ปลูกได้ประมาณเดือนเศษๆนะครับ บ่าวขุนก็บ่เคยปลูกได้กอใหญ่ขนาดนี้เลยพี่น้อง ส่วนมากก็สิกอน้อยๆนะครับผม นี่ครับ โอ้ สวยงามนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม มาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานในอิตาลีเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ มื้อนี้บ่าวขุนก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งผักของแม่บ้านนะครับ ซึ่งเราก็ใส่ฮอร์โมนไข่เลยพี่น้อง ว่ามันสิกอใหญ่แล้วก็ใบหนาขนาดใดนะครับ เอาพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ นี่ก็เป็นผักในกรีนเฮาส์ของแม่บ้านนะพี่น้อง ซึ่งก็จะมีหลากหลายนะครับผม บ่ว่าจะเป็นผักบุ้ง บักเขือ กวางตุ้ง แล้วก็สลัด แล้วก็บักเขือเทศ บักแตง มากมายนะครับผม เดี๋ยวบ่าวขุนจะพาไปเบิ่งข้างนอกก่อนนะครับผม ว่ามันสิงามขนาดใดนะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะพี่น้อง หมอกกะลง พระอาทิตย์กะนะครับกำลังจะขึ้นนะครับผม แต่ว่าขึ้นโดนแล้ว แต่ว่าบ่าวขุนอยู่ในภูเขานะครับ มันก็เลยเพิ่งโผล่นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศสวนของแม่บ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบักถั่วนะพี่น้อง กำลังจะเลื้อยนะครับ แล้วก็มีดอกไม้ บักแตง แล้วก็กวางตุ้ง สลัดมากมายนะครับผม แล้วก็จะพาไปเบิ่งแต่ละอย่างแต่ละอย่างว่ามีหยังแน่ๆนะครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานของแม่บ้านนะครับ นี่ก็เป็นผักกาดขาวนะพี่น้อง ซึ่งก็ปลูกได้ประมาณเดือนเศษๆนะครับ บ่าวขุนก็บ่เคยปลูกได้กอใหญ่ขนาดนี้เลยพี่น้อง ส่วนมากก็สิกอน้อยๆนะครับผม นี่ครับ โอ้ สวยงามนะครับ แม่บ้านมันก็จะใส่ฮอร์โมนไข่นะครับ บ่ว่าจะเอามาหดหรือว่าจะเอามาฉีดใบนะพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวขุนว่างๆก็สิพาเฮ็ดฮอร์โมนไข่นะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังบ่ทันว่างปานใดนะครับผม ก็จะได้แค่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับ บรรยากาศของสวนแม่บ้านนะครับ ข้างๆผักกาดขาวพี่น้องนะครับ บักแตงครับ โพดโพ สามหน่วยติดกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นบักแตงรุ่นแรกนะครับ ที่จะได้เก็บมื้อนี้นะครับผม นี่ครับ หลายคักหลายแน่นะครับผม แล้วตัดมานี่ก็บ่แม่นบักแตงนะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นคล้ายๆฟักยาวนะครับผม อันนี้ก็เริ่มจะได้ผลผลิตแล้วนะครับ นี่ครับ ลูกมันก็จะประมาณนี้นะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ใหญ่นะครับ กะหล่ำด้วยพี่น้องนะครับ กอใหญ่ใบหนานะพี่น้อง กะหล่ำนี่ก็เป็นกะหล่ำรูปหัวใจนะครับเพราะมันกะหล่ำกลมๆมาด้วยพี่น้องก็จะเป็นรูปหัวใจนะครับ นี่ครับ ซึ่งแม่บ้านมันก็ใส่ ฮอร์โมนไข่ด้วยพี่น้องนี่ครับ ก็แว่งๆก็เป็นแมลงหรือว่าทากด้วยพี่น้องเขาก็บ่ได้ใส่สารนะครับผม อีกประมาณเดือนหนึ่งก็คงจะได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับ นี่ครับผมผักอีกหนึ่งชนิดที่สินำเสนอนะพี่น้องนั่นก็เป็นสลัดนั่นเองนะครับ นี่ก็กอใหญ่โพดโพคือกันนะพี่น้อง บ่าวขุนก็เก็บไปเป็นรอบที่3แล้วนะครับซึ่งบ่าวขุนก็บ่ได้เอาเป็นกอนะครับบ่าวขุนจะเอาเป็นใบข้างล่างมันนะครับซึ่งมันก็ติดแตกออกมาเรื่อยๆด้วยพี่น้อง นี่ครับผมสวยงามนะครับ บางช่วงเช้าๆก็จะมีหมอกนะครับหมอกลงนะครับผม สีสันผักก็เป็นน่ากินนะพี่น้องนี่ครับ มันเริ่มแก่มันเริ่มออกดอกแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวขุนก็จะลองเด็ดดอกมันออกนะครับ เราจะเก็บข้างล่าง ว่ามันที่สามารถผลิตใบออกมาได้อีกบ่นะครับผม ยังไม่หมดนะครับพี่น้องนี่ก็เป็นสลัดม่วงนะครับผม มังกรมันนะครับ กอใหญ่ใบหนานะครับผม ซึ่งแม่บ้านเพิ่นก็ใส่ ฮอร์โมนไข่กันนะพี่น้องนะครับโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ อันนี้บ่าวขุนก็เก็บไปรอบที่2เช่นกันนะครับ เพราะว่าบ่าวขุนก็จะเด็ดตรงที่ต่ำๆมันเนี่ยครับผม แล้วก็ข้างบนนี่ก็ที่เริ่มออกดอกเช่นกันเพราะว่า มันก็เดือนเสร็จๆแล้วนะครับผม ครับสวยงามนะครับอันนี้ก็จะเก็บไปให้เพื่อนบ้านอีกนะครับผม แล้วก็ข้างบนนั่นก็จะเป็น สลัดม่วงเช่นกันนะครับ พี่น้องกอใหญ่ครับ ถัดมาจากสลัดม่วงนะพี่น้องก็จะเป็น ไอ้บวบกลมนะพี่น้องมองดูครับ อ้อมต้นอ้อมแอวอยู่นะผม หลายคักหลายแน่นะเพิ่นออกหลายจนว่า บ่สมบูรณ์นะครับลูกข้างล่าง นี่ก็จะเป็น บวบยาวนะครับผมอันนี้ก็เก็บไปกินหลายรอบแล้วนะครับ นี่ครับผม ลูกใหญ่ครับ บวบบ้าคุณก็ปลูกหลายกอหลายต้นนะครับผม นี่ครับบ่ว่าจะเป็น ฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมนี่ครับ ที่พี่น้องเห็นมันเป็นหญ้าเลยพี่น้องนี่เป็นตะไคร้นะครับผม ซึ่งจะปลูก เกือบ50ต้นนะพี่น้องนะครับ ก็จะเริ่มแตกกอขึ้นมาแล้วนะครับผมก็บ่รู้ว่า ถ้าหนาวมาเพิ่นจะรอดบ่นะครับก็คิดว่าคงบ่รอดก็อาจจะเก็บผลผลิตก่อนนะครับผม นี่ครับตะไคร้เฮาก็ยาวไปฮอดพูนพี่น้องพุ่นครับ นี่พี่น้องสลัดอีกสายพันธุ์หนึ่งนะพี่น้อง ซึ่งก็เป็นกอบ่ใหญ่นะครับ อันนี้เขาจะใส่ตัดนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็เริ่มสามารถกินได้แล้วนะครับผมก็คือบ่ปล่อยมันใหญ่กว่านี้นะครับก็สิประมาณนี้นะครับ สลัดรุ่นนี้นะครับ ผมก็จะมีสีม่วงสีเขียวนะครับปนกันไปนะครับ บ่าวขุนก็เฮ็ดโค้งเพื่อป้องกันลูกเห็บนะครับผม นี่ครับสวยงามพี่น้อง ผู้ใดมักสลัดก็คงที่ถูกใจนะครับ นี่ก็เป็นผักกาดขาวนะพี่น้อง ซึ่งปลูกรอบที่สองนะครับ ก็เริ่มใหญ่นะครับผม ก็ถือ ฮอร์โมนไข่ของแม่บ้านนะครับ แล้วก็ ขาวๆเป็นขวดอยู่เนี่ยบ่แม่นฮอร์โมนไข่เด้อพี่น้องนั่นเป็นจุลินทรีย์นะครับผมซึ่งแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับผมเพื่อที่มาบำรุงผักอีกเช่นกันนะครับ ครับ ตัดมาก็จะเป็นนะครับผม กวางตุ้งนะครับกอใหญ่ครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเก็บไปฝากญาติพี่น้องได้แล้วนะครับ นะครับเป็นความสุขของ คนไทยไกลบ้านนะพี่น้อง ซึ่งเขาก็ ปลูกผักนี่ก็บ่แม่นว่าจะปลูกไปขายนะครับผมก็ปลูกแล้วก็ไปแจกญาติพี่น้องมันก็จะเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งความสุขในการให้นะครับผม บักถั่วครับพี่น้อง เป็นบักถั่วของอิตาลีแต่ว่าที่ฝักยาวนะครับผมแล้วก็จะมีฝักสั้นนะครับ ซึ่งก็จะเริ่มเลื้อยขึ้นไปแล้วนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ การเลื่อย ลักษณะการเลื่อยของ บักถั่วเด้อพี่น้องนะครับ ก็คิดว่าประมาณครึ่งเดือนก็คงจะเก็บผลผลิตได้นะครับผมถ้า ลูกเห็บบ่ตกมาใส่ก่อนนะครับ บ่าวขุน กับแม่บ้านก็ปลูก3-4ร่องนะพี่น้องนะครับ ปลูกหลายๆจังซี่ก็บ่แม่นเอาไปขายนะครับผมเอาไปแจกคือกันนะครับ ผักต่อมาที่บ่าวขุนสินำเสนอนะครับผมนี่ก็เป็น คะน้าไดโนเสาร์ด้วยพี่น้อง นี่ครับกอใหญ่บ่าวขุนก็ตัดไป 2-3 รอบแล้วนะครับผม นี่จะเป็นฮอยตัดบ่าวขุนนะครับ มันก็จะแตกขึ้นมาเรื่อยๆนะพี่น้องนะครับ อยู่นี่เพิ่นก็จะเอาไปผัดกันนะครับ สวยงามนะครับผมเอาเข้ามาข้างในในกรีนเฮาส์นะพี่น้องบ่าวขุนก็สิพามานำเสนอนะครับบักเขือ ก็เริ่มเป็นดอกแล้วนะครับผม ก็จะมีบักเขือแล้วก็นี่ครับ ผักชอยนะครับผม หรือว่ากวางตุ้งนะครับคล้ายๆกันเนาะพี่น้อง ถ้าหากบ่าวขุนบอกบ่ผิดนะครับ ข้างในก็จะปลูกแซมกันหลากหลายนะพี่น้องเพราะว่า พื้นที่เขาอาจจะมีจำกัดนะครับ อันใดที่เขาสามารถลงได้เขาก็ลงนะครับผม นี่เป็น มะระนะครับผมกำลังแตกยอดนะครับ นี่ครับหัวใจของเขานะครับ ให้เมืองนะครับ ฮอร์โมนไข่เลยพี่น้องนะครับ ซึ่งแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับผม เพิ่นก็จะเอามาฉีดหรือว่าเอามาลดผักต่างๆนะครับ ซึ่งก็ได้ผลนะพี่น้อง นี่ครับใบยักษ์คัก อันนี้ก็สิเป็นใบบัวบกนะพี่น้อง บ่าวขุนเอิ้นก็บ่รู้ว่าเอิ้นถูกหรือบ่นะครับผม ใบบัวบกนะครับ ใบใหญ่ใบหนาครับพี่น้องนะครับ สูงพร้อมเด้อพี่น้องนะครับ นี่ก็จะเป็นกระเพราเด้อพี่น้อง กำลังแตกงามคักงามแน่นะครับผม ถัดมานี่ก็จะเป็นสตรอเบอรี่เด้อพี่น้อง อันนี้ก็บ่ทันได้ออกดอกนะครับผม ก็ปลูกประมาณเดือนหนึ่งนะพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าเป็นหยังมันบ่ออกนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่บ่าวขุนปลูก 2-3 ปีก่อนนะครับผม ก็เอาเบี้ยมันมาปลูกต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ที่ <laughs> เพิ่งออกหนึ่งลูกแล้วพี่น้อง อันนี้บ่าวขุนก็ซื้อมาจากร้านเขานะครับผม ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ซื้อมาหกต้นด้วยกันนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็เริ่มออกดอกแล้ว คิดว่าก็คงสิได้กินนะครับผม บักแตงครับพี่น้อง ออกดอกหลายคัก แต่ว่าสังเกตเบิ่งลูกมันก็บ่ค่อยติดนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในกรีนเฮาส์ คิดว่ามันอาจจะรับแดดบ่ 100% นะครับผม เฮ็ดให้ออกดอกแล้วก็หล่นร่วงลงมานะครับผม คล้ายๆกับว่ามันบ่ติดนะครับพี่น้องนะครับ เป็นหน่วยหลายคัก แต่ว่ามันก็บ่ค่ำก็จะเหี่ยวแล้วก็หล่นลงมานะครับผม นี่ครับ ข้างตัวนี้ก็จะมีมะเขือเทศนะครับ ซึ่งเริ่มได้ผลแล้วครับพี่น้อง เริ่มสุกแล้วนะครับ นี่ครับผม มะเขือเทศแม่บ้านเพิ่นเอามาปลูกหลากหลายสายพันธุ์นะครับผม บ่ว่าจะเป็นลูกน้อยหรือว่าลูกใหญ่นะครับ มาข้างนี้ก็จะมีมะเขือเทศ มีบวบ บวบนี่ก็บ่ติดลูกนะพี่น้อง ใบใหญ่ใบหนานะครับ ก็คิดว่าเพิ่นสิได้รับแดดบ่เต็มที่นะพี่น้องนะครับ ลูกเพิ่นได้ขึ้นมาหลายแล้วก็บ่ติดนะครับ มันก็สิเหี่ยวแล้วก็สิหล่นร่วงไปนะครับ ก็คิดว่าได้รับแดดบ่พอนะครับผม มาทางนี้ก็จะมีบักแตงนะพี่น้อง แล้วก็นี่ครับ เซเรโน คล้ายๆ ขึ้นฉ่ายบ้านเฮาที่เอามาใส่ต้มนะครับผม ใส่ต้มใส่แกง ข้างในก็จะมีสลัดเขียวพร้อมเลยพี่น้อง ซึ่งบ่าวขุนก็เด็ดไป 3-4 รอบแล้วนะครับ นี่ก็เอากระถางน้อยมาฮองไว้ เพราะว่าต้นเพิ่นเริ่มสูงนะครับผม ย้านมันหักนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าแตกมาเรื่อยๆนะพี่น้อง โหระพานะครับแม่บ้านเพิ่นเพิ่งปลูกเมื่อวานนี้พี่น้อง ก็คิดว่าสิได้ผลนะครับเพราะว่าเพิ่น ก็สิมักอากาศร้อนข้างในแล้วก็คงสิบ่มักแสงหลายปานใดนะครับ นี่ก็เป็นผักบุ้งนะพี่น้อง ต้นใหญ่ สูงครับ แรกๆคิดว่าสิบ่ได้ผลนะผม เอาไปมาก็ได้ผลนะครับสูงใบใหญ่นะครับผม อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวบ่าวขุนสิไปเก็บสลัด ให้เพื่อนบ้านนะครับผมเป็นบางว่าบ่าวขุนสิเก็บแบบใดนะครับ ลักษณะการเก็บก็คือบ่าวขุนบอกนะครับผมเฮาที่เอาตรงใบข้างล่างมันนะครับ ก็คือที่บ่เป็นกอนะครับผมถ้าเฮาเป็นกอเฮาจะได้กินแค่หนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเอาเป็นใบประมาณนี้เฮาจะได้กินหลายเที่ยได้พี่น้อง นี่ครับเก็บเป็นใบประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผมผักสลัดที่บ่าวขุนเก็บเช้านี้นะครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งผักที่แม่บ้านเพิ่นใส่ฮอร์โมนไข่นะครับแล้วก็เก็บผักสลัดให้เพื่อนบ้านพร้อมนะผมนี่ได้แข่งเบิ่งง่ายครับพี่น้องนะครับ จากนั้นก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่าวขุนขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ